ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโปรโมชั่นของเน็ตมือถือกันนะครับ เมื่อตอนต้นเดือนเนี่ย3ค่ายใหญ่เขาออกโปรตัวแรงออกมาเลย 10 เมก 200 บาทต่อเดือน เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด อันนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วล่ะครับสำหรับโปรตัวนี้เงื่อนไขของทั้ง3ค่ายก็ คล้ายๆกันคือออกมาฟัดกันสู้กันอ่ะ คือถ้าใครเคยใช้พวกซิมลูกเทพซิมเทพอะไรอย่างนี้มา น่าจะพอคุ้นเคยกับโปรโมชั่นนี้นะฮะ ปีที่มันผ่านมามันก็จะมีซิมเทพซิมลูกเทพอะไรเงี้ยขายอยู่บนอินเทอร์เน็ตอ่ะเยอะเลย เอามาขายตามพวกช็อปพวกร้านออนไลน์อะไรพวกเนี้ย โปรมันก็จะคล้ายๆกัน โปรมันก็จะเป็น เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน แต่ว่า ปีที่แล้วอ่ะสูงสุดมันอยู่ที่4เมก คือซิมเนี้ยแรกเริ่มเลยมันเริ่มมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแหละ ประมาณ1เมกไม่ลดสปีด แล้วก็ขยับมาเป็น2เมกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย4เมกมาปีเนี้ยพฤศจิกาปีเนี้ยค่ายมือถือลงมาเล่นเองให้ไปเลย10เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ200บาทเดือนละ200บาท คูณ12เดือนตกมาประมาณ 2,400 ราคาก็ถัวเฉลี่ยมาก็ใกล้เคียงกับตัวซิมเทพซิมลูกเทพที่เขาขายกันทั่วๆไปเลยนะครับเพราะซิมเทพที่เขาขายกันก็อยู่ประมาณเนี้ย 2,000 กว่าบาท ก็จะมีไล่ตั้งแต่บางร้านต่ำสุดที่เคยเจอก็คือ 1,800 1,800 มาแล้วก็ไล่ไป 2,000 กว่า แต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึง คือซิมเทพที่เขาขายกันทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้รวมเรื่องการโทรออก แต่ว่าโปรตัวเนี้ย200 บาท 10 เมก3ค่ายทำมาเนี่ย โทรฟรี 24 ชั่วโมง อันนี้คือจุดขายหลักของเขาเลยนะ โทรฟรี 24 ชั่วโมงเลยนะ หมายถึงโทรไปค่ายไหนก็ได้ด้วย ไม่จำกัดค่ายด้วย สมมติคุณอยู่ทรูคุณจะโทรไป ais ก็ฟรี แต่ว่าอยู่ในเงื่อนไขข้อเดียวคือห้ามเกิน 15 นาที คือถ้าเป็น ais กับ dtac ถ้าคุณโทรเกิน 15 นาที เขาจะคิดค่าบริการคุณนาทีละ 99 สตางค์ แต่ถ้าเป็น True จะตัดสายให้เลย สมมติคุณโทรถึง 15 นาทีปุ๊บเนี่ย มันก็จะตัดสายปุ๊บ แล้วคุณก็โทรใหม่ คือโปรที่ออกมาเนี่ย ค่าซิมเทพแน่นอนแล้วล่ะ เน็ตแรงกว่า ค่ายทำเอง แถมโทรฟรีทั้งหมด 12 รอบบิน รายละเอียดหลักๆของโปรเนี้ยทั้ง 3 ค่ายเลยนะ ก็คล้ายๆกันหมดเลยก็อย่างที่บอกไปมีโทรฟรีก็จะต่างกันนิดนึง ส่วนที่เหลือก็จะมีความเร็วเน็ตโปรเนี้ยก็จะมี 2 อัน 4 เมก 150 บาท กับ 10 เมก 200 บาทต่อเดือน ก็แยกกันเอาว่าใครจะใช้ตัวไหน เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าทำไมราคามันออกมาถูกขนาดนี้ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนอะโปรสมาร์ทโฟนปกติอย่าง 299 300 อะไรอย่างเงี้ย speed ต่ำสุดเขาตอนนี้ที่เราใช้กันก็จะเป็น 4G ถูกไหมเหลือ 3G ไม่กี่เครื่องแล้วล่ะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็จะเป็น 4G หมด ซึ่ง 4G เนี่ยความเร็วที่เขาเคลมมาสูงสุดที่ 100 เมกประมาณ100 เมกส่วนใหญ่ 3 ค่ายก็จะเคลมมาเลยว่าความเร็วสูงสุดของอินเทอร์เน็ตที่คุณจะได้จาก 4G เนี่ยคือ100 เมก100 เมกก็คือ100 เมก per session แม้ว่าใช้งานจริงๆมันจะไม่ถึงก็เถอะเพราะว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตอ่ะผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆเนี่ยเรื่องความเร็วเน็ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ให้บริการอย่างเดียวมันเกี่ยวกับปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างด้วยอย่าง bandwidth ในจุดที่คุณใช้อ่ะแม่งมีความหนาแน่นเยอะแล้วก็ อาคารสถานที่จุดที่คุณอยู่เกิดไปอยู่ในจุดที่อับสัญญาณขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีสัญญาณมันก็ drop ลงใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่มันก็อยู่ประมาณ30 เมกถึง70 เมกอะถัวเฉลี่ยมาไม่เกินนี้หรอกแต่ว่า30 เมกเนี่ยมันก็เยอะกว่า10 เมกถูกไหม30 เมกต่ำสุดของเขาเนี่ยมันก็เยอะกว่า10 เมกไป 3-4 เท่าแล้วอะอันนี้คุณก็ต้องเลือกเอานะว่าคุณจะยอมลด speed ตัวเองลงมาหรือเปล่ากับค่าบริการเดือนละ200 บาทหรือ10 เมกเนี่ยแต่ถ้าถามผมนะ10 เมกมันพอการใช้งานไหมถ้าคุณใช้มือถืออย่างเดียวอ่ะ4 เมกเดือนละ150 บาทนั่นก็พอ จริงเพราะว่าปีก่อนๆหน้านี้ผมก็ใช้ซิมเทพมาซิมเทพ4 เมก2 เมกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้มาตั้งแต่ยุค1 เมกอ่ะ1 เมก2 เมก4 เมกก็ใช้งานได้ดูหนังบน YouTube ฟังเพลง Spotify เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอะไรแถมบางทีก็แชร์สัญญาณให้โน้ตบุ๊กให้คอมพิวเตอร์ได้อีกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะ4 เมกตัวใหม่เนี่ยเขาให้10 เมก10 เมกเนี่ยที่ผมลองใช้งานดูมาประมาณ 3-4 วันเนี่ยนะคือเพิ่งไปเปลี่ยนมาเหมือนกันก็โอเคนะความเร็วเขาใช้งานได้เลยไม่ติดขัดไม่หลุดไม่ drop ลงบอกว่า10 เมกก็ได้10 เมกจริงๆแต่บางคนไม่ได้ใช้โปรมือถือสำหรับเน็ตมือถืออย่างเดียวไงบางคนใช้แชร์ hotspot ให้กับโน้ตบุ๊กด้วยแชร์ hotspot ให้กับทีวีที่บ้านด้วยแชร์ให้กับ device อื่นด้วยอย่างเงี้ยคนที่ใช้ประมาณนี้ก็ต้องไปนั่งดูตัวเองว่าเน็ตที่ได้มา10 เมกมันจะพอไหมถ้าเป็นทีวีเครื่องใหญ่มากเน็ต10 เมกบางทีมันก็แบบกระตุกอะเนาะ ก็ต้องไปพิจารณากันเอาเองของแต่ละคนแต่ถ้าใครใช้แค่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมบนมือถือ4 เมก10 เมกเหลือๆจริงเชื่อผมเดือนละ200ถูกด้วยปีหนึ่งแถมโทรฟรีอีกไอ้โทรฟรีเนี่ยสุดยอด
แต่ถ้าคุณไม่ห่วงเรื่องโทรต่างค่ายนะฮะ ตอนนี้ก็มีซิมเทพอีกตัวหนึ่งที่แรงกว่าโปรนี้อีกนะ ก็คือซิมเทพทอ เนี่ยตัวเนี้ย ความเร็วก็ 10 เมกเท่ากันเลย แต่ตกปีละ 1,800 นิดๆ ถูกกว่าโปรเนี้ยเกือบ 600 นะ แต่ว่าโทรฟรีได้แค่ในเครือข่ายนะ โทรนอกเครือข่ายเสียตังค์นะฮะ
เราพูดถึงความสามารถของโปรตัวนี้กันไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาพูดกันถึงวิธีที่จะได้โปรตัวนี้มาตามใบปิดที่แต่ละค่ายเขาแจ้งมาเนี่ยมันสามารถจะได้โปรนี้มาใน2เงื่อนไข 1. เปิดซิมใหม่แล้วใช้โปรนี้ใน7วันคุณไปซื้อซิมอะไรก็ได้จากเซเว่นจากร้านขายมือถืออะไรเงี้ยมันก็จะได้เกือบทุกซิมอ่ะแต่ว่าแต่ละค่ายก็จะมีข้อยกเว้นอยู่อย่างเช่นพวกซิมที่สำหรับ Tourist สำหรับการไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะยกเว้นไว้อย่าง ais ก็ยกเว้นซิมไฟมั้งก็เนี่ยผมลงไว้ให้ในนี้นะของแต่ละค่ายมีซิมตัวไหนบ้างที่ไม่ได้นะครับเราก็ลองดูตามนี้เนาะเงื่อนไขที่2ก็คือย้ายค่ายเบอร์เดิมตามโบชัวที่เขาให้มามันก็จะมีแค่2วิธีนี้นะครับซื้อซิมใหม่กับย้ายค่ายเบอร์เดิมบางคนพอเจอเงื่อนไขตรงนี้เข้าไปก็ท้อใจแล้วฉัน ignore ดีกว่าฉันไม่เอาคือสมัยเนี้ยแต่ละคนอ่ะแม่งก็มีเบอร์มือถือของตัวเองอยู่แล้วไงดีไม่ดีบางคนแม่งมี2เบอร์3เบอร์ด้วยซ้ำแล้วจะให้ไปเอาอีกเบอร์นึงมาเพื่อมาเสีย ค่าเน็ตรายเดือนเดือนละ200บาทถึงมันจะคุ้มแต่บางทีมันดูเป็นภาระฉันก็ไม่อยากจะได้เบอร์ใหม่อ่ะฉันมีเบอร์เก่าอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยที่เขาเคลมมาตั้งแต่แรกก็คือเบอร์เก่าอ่ะเอาไปเปลี่ยนไม่ได้แต่ ผมลองมาแล้วเอาเบอร์เก่านี่แหละไปทำแล้วก็วิธีนี้ใช้ได้เกือบ 100% นะครับใช้เบอร์เดิมค่ายเดิมไม่ต้องย้ายค่ายถ้าใครอยากจะเปลี่ยนมาใช้โปรนี้ก็ลองทำตามผมดูก็ได้วิธีก็ง่ายๆเลยคุณใช้มือถือของค่ายไหนคุณก็ไปที่ศูนย์ของค่ายนั้นหลักการของวิธีนี้ก็คือคุณต้องแจ้งย้ายค่ายเรื่องย้ายค่ายเนี่ยสำหรับ user อย่างเรามองว่าเรื่องย้ายค่ายเป็นเรื่องเอ้ยฉันก็แค่ย้ายค่ายก็ไปเปลี่ยน ค่าบริการใหม่แต่ค่ายมือถือเขาไม่ได้มองอย่างนั้น เรื่องย้ายค่ายเนี่ยลูกค้าย้ายออกไปอยู่ค่ายอื่นเนี่ยสำคัญกับเขามากถ้าคุณแจ้งย้ายค่ายไปคุณจะทำอะไรก็ได้คือวิธีย้ายค่ายเนี่ยมันมี2วิธีหลักๆ 1. กดดอกจัน151ดอกจันแล้วก็ตามด้วยเลขที่บัตรประชาชนของคุณตามด้วยสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกพอคุณโทรออกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี SMS แจ้งมาว่าให้คุณยืนยันว่า ประมาณว่าคุณย้ายค่ายแน่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ ignore ไปก่อนรอสักประมาณปกติจะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็เต็มที่ก็ครึ่งวันอะไรเงี้ยจะมีเจ้าหน้าที่ call center โทรมาหาคุณเลยเสียงดีเลยปุ๊บโทรมาพอ call center โทรหาคุณเนี่ยคุณรีบบอกเขาเลยว่าเหตุผลที่คุณจะย้ายค่ายเนี่ยเพราะคุณต้องการจะไปใช้โปร10 เมกของค่ายนี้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 สมมติคุณอยู่ TrueMove คุณต้องการจะเคลมเขาคุณก็ call center โทรมาคุณก็บอกฉันต้องการที่จะย้ายไปใช้โปร10 เมก200 บาทของ ais อะไรอย่างเงี้ยคุณก็พูดไป พอคุณพูดจบปุ๊บ call center ส่วนใหญ่นะ call center จะดำเนินการเปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นโปร10 เมก200 บาทต่อเดือนเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดให้คุณทันที ไม่ว่าคุณจะเป็นรายเดือนหรือเติมเงินคือรายเดือนกับเติมเงินนี่ต่างกันนิดนึงถ้าเป็นรายเดือนอ่ะ ก็ไม่เสียค่าบริการเลยเขาก็จะเปลี่ยนให้ในรอบบิลนั้นอ่ะคุณจะเปลี่ยนการรอบบิลหรือรอบบิลใหม่ก็ตามเงื่อนไขเขาว่าก็จะถัวเฉลี่ยกันไปก็ตกเดือนละ200 บาท นะแต่ว่าถ้าเป็นเติมเงินคุณจะต้องเสียค่าเปลี่ยน โปร30 บาทก็เหมือนโปรปกติทั่วไปถ้าคุณจะเปลี่ยนแพ็กเกจคุณก็ต้องเสีย30 บาทให้เขาอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วก็เติมเงินต้องมีเงินในบัญชี200ด้วยนะถึงจะใช้โปรนี้ได้เพราะว่าเขาต้องเอาเงินในบัญชี200ไปตัดเพื่อเปลี่ยนโปรถ้าคุณไม่มีเนี่ยเขาก็จะขอให้คุณโอนเงินเข้าไปในบัญชีทั้งหมด230 บาทคุณเติมเงินเข้าไป230 บาทคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนโปรนี้ได้แหละอันนี้สำหรับซิมเติมเงินนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เอาจริงๆผมไม่แนะนำเท่าไหร่มันทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่มันก็ประมาณ 70-80% นะเพราะว่าบางคนมีแพ็กเกจอื่นอยู่ในนั้นแล้วที่เป็นเงื่อนไขว่าคุณไม่สามารถไปใช้โปรนี้ได้ผมแนะนำว่าใช้ค่ายไหน ให้เข้าไปที่ศูนย์ของค่ายนั้นเลย ไปถึงที่ศูนย์เสร็จปุ๊บไอ้ตรงที่มันกดบัตรคิวอ่ะคุณก็แจ้งเขาเลยว่าเขาจะถามคุณใช่ไหมว่าติดต่อเรื่องอะไรคุณก็แจ้งเขาเลยว่าจะเปลี่ยนค่ายพอแจ้งเปลี่ยนค่ายปุ๊บเนี่ย คุณได้บัตรคิวมาไปนั่งรอเนี่ยตอนที่คุณเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาจะเอาเจ้าหน้าที่ที่พูดจาหวานพูดจาดีที่สุดอ่ะมานั่งคุยกับคุณเขาก็จะพูดกับคุณก่อนเลยแบบทำไมถึงเปลี่ยนค่ายแล้วคะเน็ตเราไม่ดีตรงไหนต้องการจะใช้โปรโมชั่นไหนหรือเปล่าก็เหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้คุณก็บอกเขาไปเลยว่าฉันต้องการที่จะย้ายค่ายไปใช้โปร10 เมก200 บาทเน็ตไม่อั้นของ ais อะค่ะใช้เบอร์เดิมมันเปลี่ยนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็บอกเขาพอบอกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการเปลี่ยนโปรให้คุณแต่ว่าถ้าเกิดว่าซิมคุณมีแพ็กเกจทับซ้อนอยู่ที่เป็นแพ็กเกจที่ไม่สามารถมาร่วมกับโปรโมชั่นนี้ได้เนี่ย คุณก็ดำเนินการคุยกับเขาตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยว่าฉันจะยกเลิกแพ็กเกจเก่าเพื่อมาใช้แพ็กเกจใหม่ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถคุยกับเขาได้เลยไงถึงแนะนำว่าให้เข้าไปที่ศูนย์ดีกว่าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตัวเลยอย่างเงี้ย มันเปอร์เซ็นต์ที่จะทำได้ค่อนข้างเยอะกว่า ก็ต้องบอกก่อนว่าอีวิธีเนี้ย มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะขี้โกงนิดนึงคือไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของเขาแหละแต่ถามผมว่าเจ้าหน้าที่เขาสามารถเปลี่ยนให้คุณได้ไหมเปลี่ยนได้ในกรณีที่คุณต้องการจะย้ายค่ายเขาเปลี่ยนให้คุณได้แต่ว่าเขาไม่ได้มาประชาสัมพันธ์อะไรให้ทุกคนรู้มากมายคือถ้าทุกคนแม่งเปลี่ยนไปใช้10 เมกกันหมดอะไลฟ์โปรใหม่ๆอะ800 900 1,000ที่เขาเปิดมาใครจะไปใช้อะจริงป่ะถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนมาใช้โปรเนี้ยก็ลองใช้วิธีอย่างที่ผมบอกดูนะครับ1ซื้อซิมใหม่2ย้ายค่ายเบอร์เดิม3เคลมว่าย้ายค่ายนะครับก็ลองมาใช้งานกันดูถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าแม่งทำมาถูกทางแล้วนะฮะแล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe กันไปด้วยเผื่อมี ไอเดียสาระความรู้ดีๆใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปตรงนี้เนาะสวัสดีครับ